สวัสดีค่ะ วันนี้เป็น Random คลิปนะคะ เป็นช่วงให้ไพ่เล่าเรื่องละกันเนาะ เดี๋ยวมาดูพลังงานนะคะของคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะ พลังงานสิ่งที่ไพ่อยากจะบอก ไพ่อยากจะสื่อสารในเรื่องใด อาจจะมีพลังงานที่ตรงกันนะคะ เป็นข้อความเฉพาะพิเศษสำหรับคุณก็ได้ เดี๋ยววันนี้ขอดูหลายๆ energy นะคะจากไพ่นะหากชอบคลิป Random แบบนี้นะคะ ก็ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ โอเค อาจจะมีทั้งตรงและไม่ตรง อาจจะมีข้อความที่อาจจะมีบางประโยคที่ส่งถึงคุณแบบนี้ก็ได้นะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาดู Energy รวมนะคะ ว่าวันนี้สิ่งที่ไพ่อยากจะเล่าเรื่องเป็นเรื่องอะไรกันบ้าง เปิดพร้อมกันเลยค่ะ ใบแรกได้ไพ่ Quarrel ค่ะเป็นไพ่ของคนที่ดูแข่งแย่งกันนะคะ ดูเป็นพลังงานของความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนะ ใบที่สอง Frustration อืม เหมือนอารมณ์ทั้งรักทั้งเกลียดนะคะ จากสองใบนี้ แล้วก็ใบที่สาม Inspiration นะคะ พลังงานต่อไป Deliberate Deliberate นะคะ discomfort เป็นพลังงานของคนแบบที่มันรู้สึกไม่ค่อยจะสบายเนื้อสบายตัวเท่าไหร่ น่าจะตรงกันกับตัวนี้ แล้วก็ได้พลังงานของ nature นะคะ การแบบถนอมเนาะ การดูแลอะไรบางอย่าง อืม เหมือนเป็นดอกไม้เหมือนกันนะคะ กับพลังงานนี้จากไพ่ Oracle ที่เปิดมาเรียกได้ว่าสถานการณ์ของคุณในตอนนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นสถานการณ์ที่เขาเรียกว่าทั้งรักทั้งเกลียดนะคะ หรือทั้งรักทั้งรู้สึกแบบไม่ไม่แบบไม่ได้สบายใจเท่าที่ควร อาจจะเป็นความอึดอัด หรือว่าเป็นความต่อต้าน ความขัดแย้งภายใน อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณชอบจะทำมันมากเลยนะคะ ทำแล้วมันมีความสุข ทำแล้วมันเพลิดเพลินนะคะ ทำแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย มัน มันใช้ไอเดีย มันใช้ inspiration นะคะ มันใช้แบบทักษะความคิดอะไรของคุณน่ะ คุณรู้สึกว่ามันมาจากจิตภายในที่คุณชอบ แต่ในขณะเดียวกันยิ่งทำไปทุกๆวันน่ะ อืม ชอบก็ชอบนะ แต่มันก็มีแรงต้านบางอย่างขึ้นมาภายในจิตใจอะค่ะ มันรู้สึกว่าอยากจะทำ แต่อีกอันหนึ่งก็อาจจะรู้สึกเบื่อ รู้สึกไม่อยากทำ ประมาณนี้เลย เคยเป็นกันไหมคะ เหมือนเราทำงานประจำอะ เรารักในงานที่เราทำนะ แต่ว่าอีกใจหนึ่งอะ โอ้โฮ อยากจะลาออกมากเลย คืออยากจะแบบว่าไปทำอย่างอื่นน่ะ ไม่อยากทำอันนี้แล้วอะค่ะ แต่ว่าตอนทำงานแบบที่เรารักอะ เราก็มีความสุขกับสิ่งที่เราทำนะคะ เราค่อนข้างที่จะแบบมีเอกลักษณ์ในสิ่งที่เราทำ แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เพลิดเพลิน แล้วก็เป็นสิ่งที่ อืม มันเป็นความสามารถพิเศษของเราอะค่ะ แล้วมันทำเป็นงานที่เราค่อนข้างที่จะโดดเด่น เอ่อ ค่อนข้างแบบทำได้ดีในชิ้นงานนั้นๆน่ะค่ะ พลังงานมันก็เลยออกมาต่างกันสองขั้วเลยนะคะ แล้วก็จากไพ่ก็รู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกอึดอัดเล็กๆน้อยๆอย่างที่บอกค่ะ มันเกิดขึ้นข้างใน เหมือนกับมีบันไดขึ้นไป แต่มันดันเป็นบันไดที่รู้สึกจะค่อนข้างเวียนหัว หรือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างสับสนในตัวเองนะ มันยังแบบมีแรงต้านเบาๆภายในจิตใจของคุณอยู่นะคะ แต่คุณก็พยายามอะไรรู้ไหม พยายามที่จะแบบทำให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ เออ พยายามให้มันเป็นไปในทิศทางที่มัน มันควรจะ โฟลว์ มันควรจะเป็นไปแบบไหน คุณก็พยายามจะไม่ฝืนนะคะ คุณพยายามที่จะแบบให้มันเติบโตไปในลู่ทางนั้นที่มันเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะ นี่อาจจะเป็นพลังงานอะไรบางอย่างของคุณในคลิปวันนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่อื่นๆต่อเนาะ ได้ไพ่ประเพณีรับบัวนะคะ สามัคคีล้นเหลือน้ำใจไมตรี อืม ดูแล้วแบบ เอ่อ เป็นงานที่ทำเกี่ยวกับคนหมู่มากนะคะ เป็น คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนหลากหลายคนนะคะ คุณอาจจะเป็นศูนย์รวมให้กับใครหลายๆคนก็ได้นะคะ ได้ไพ่พระกสิติคันโพธิสัตว์นะคะ อืม สิ่งที่คุณทำอะ คุณรู้ไหมว่าคุณเป็นคนที่มีจิตใจที่ เขาเรียกว่าคุณมีจิตใจที่บริสุทธิ์ในสิ่งที่คุณทำ ดังนั้นขอให้เชื่อได้เลยนะคะว่าสิ่งที่คุณปรารถนาลึกๆแล้ว สิ่งที่คุณแบบชอบ สิ่งที่คุณอยากจะทำอะ มันจะเป็นศูนย์รวมให้กับใครหลายๆคนนะคะ ได้เข้ามา มาห้อมล้อมคุณ ถึงแม้ว่าระหว่างทางอะคุณจะเจอแบบ เอ่อ อุปสรรคใดๆก็ตามนะคะ แต่สุดท้ายสิ่งที่คุณทำอะค่ะ มันจะทำให้คุณไปได้อย่างราบรื่นนะ มันเหมือนมีคนมาอุ้มชูคุณไว้ เออ คุณเป็นจุดศูนย์รวมของใครหลายๆคนนะคะ รอบๆข้างตัวคุณนะ คุณเป็นคนที่มี เอ่อ คุณค่าและมีความสำคัญทางด้านจิตใจนะคะ ให้กับคนอื่นนะ แล้วคุณเชื่อไหมว่าสิ่งที่คุณทำอะค่ะ มันเป็นสิ่งที่ช่วยเหลือ แล้วก็ซัพพอร์ตจิตใจคนอื่นมากๆเลยนะคะ คุณสามารถทำให้คนคนหนึ่งรอดพ้นจากวิกฤตการณ์อะไรบางอย่างออกไปได้ เรียกได้ว่าคนที่อยู่ ในคลิปนี้นะคะ คุณเป็นคนที่ให้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีจิตใจที่ปรารถนาดีกับผู้อื่นอยู่เสมอนะ อืม ได้ไพ่มักกะลีผลเป็นที่ต้องการเนี่ย สิ่งที่คุณทำอะค่ะ มันเป็นสิ่งที่ เป็นที่ต้องการของสังคมนะคะ เป็นที่ต้องการของใครหลายๆคน อย่างที่บอกว่าลึกๆแล้วจิตใจภายในของคุณนะคะ คุณสามารถจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยเหลือคนอื่นได้นะ ใน ใน เอ่อ เบื้องลึกของคุณนะคะ อืม แล้วก็ได้ไพ่ปุงเถากง ปุงเถาม่านะคะ คุ้มครองชุมชน ย่านการค้าผู้อาวุโส เออ มันเหมือนกับของคุณน่ะ จิตใจภายในของคุณ หรือว่าจิตใต้สำนึกของคุณน่ะค่ะ มันมี เขาเรียกว่าอาจจะเป็นดวงจิตดวงวิญญาณเก่าแก่นะคะ หรือว่ามันเป็นแบบของดั้งเดิมที่มันติดตัวมากับคุณน่ะค่ะ คุณเป็นคนมีของมีครูบาอาจารย์ที่เขามาคุ้มครองอยู่ดั้งเดิมอยู่แล้ว เพราะงั้น ในสิ่งที่คุณทำอะค่ะ ในสิ่งที่คุณปรารถนา ถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมคะ คุณจะได้รับการคุ้มครอง คุณจะได้รับการช่วยเหลือบางอย่างในชีวิตค่ะ มันจะสามารถรอดพ้นหรือผ่านมันไปได้ โดยที่บางครั้งเราก็ไม่รู้ตัวนะคะว่าทำไมมันถึงผ่านไปได้ง่าย เรียกได้ว่ามันเป็นของหรือเป็นพลังงานแบบเก่าแก่ข้างในที่มาจากจิตใต้สำนึกของคุณเลยนะคะ ในการที่จะก่อกำเนิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา แล้วได้ไพ่ไก่ทองค่ะ ต้องบอกว่าไก่ทองเป็นคนที่แบบมากความสามารถและสามารถเอาชนะอุปสรรคอะไรได้ อืม เชื่อได้ว่าคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ คุณแบบเป็นคนเก่งอะ แล้วก็สามารถที่จะ เอ่อ รอดพ้นกับอุปสรรคอะไรอันตรายทั้งปวงไปได้นะคะ แล้วก็มีแรง support นะคะ จาก เอ่อ อาจจะเป็นบรรพบุรุษนะคะ หรือว่าเป็นแบบครูบาอาจารย์ที่คุณนับถือก็ได้นะคะ เขาจะเข้ามาช่วยเหลือคุณให้คุณรอดพ้นจากภยันอันตราย ทำให้คุณรอดพ้นจากสิ่งที่มันเป็นอุปสรรคขัดขวางคุณอยู่นะคะ เพราะเชื่อได้ว่าสิ่งที่คุณทำสามารถที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ สามารถที่จะช่วยเหลือเพื่อนวิญญาณต่างๆได้ ทำให้ทุกคนน่ะมีความหวังในชีวิต ทำให้ทุกคนมีแรงกายแรงใจหรือมีพลังงานที่ดีเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็พลังงานดีๆเหล่านี้ก็ช่วยอบอุ้มให้คนอื่นน่ะรอดพ้นแล้วก็ผ่านเรื่องราวอันทุกข์ยากไปได้ด้วยดี มันเหมือนกับจิตวิญญาณของคนที่เป็นแบบ healer เป็นนักเยียวยานะคะ สิ่งที่คุณทำอาจจะช่วยเยียวยาให้กับคนอื่นได้โดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะคะ และคุณได้รับการสนับสนุน support นะคะ จากแบบ ดวงวิญญาณทั้งหลายนะคะ ที่คอยคุ้มครองคุณอยู่ด้วยนะ เดี๋ยวมาดูไพ่ทาโร่กันขึ้นไพ่ Two of Cups อะมันเป็นความรัก มันเป็น มันเป็นเหมือนไพ่ First Station เลย มันเป็นความรักภายในใจของคุณที่คุณปรารถนาอยากจะทำ อืม คือเหมือนแบบ คุณอาจจะเป็นคนที่ มีคนคอย support ข้างๆ มันเหมือนกับว่าคุณได้เจอเขาคนนั้นแล้วนะคะ ถ้าคุณเป็นโสด คุณก็อาจจะได้เจอกับคู่ที่มันเป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณ ถ้าคุณมีคู่อยู่แล้ว อาจจะหมายถึงว่าคู่ของคุณนั้นเป็นคู่ที่ดีมากคอยสนับสนุนกันนะคะ ให้คุณได้เจอแต่สิ่งที่สวยงาม อืม อาจจะเป็นคู่ที่เป็นหมายถึงมนุษย์จริงๆ หรือว่าคุณได้เดินในเส้นทางที่มันเป็นเส้นทางที่ตอบรับกับจิตวิญญาณของคุณก็ได้นะคะ แล้วเหมือนกับว่ามัน มันใช่ตัวตนของคุณ มันใช่เส้นทางที่คุณอยากจะเลือกอะ แล้วตอนนี้คุณแบบเดินทางในเส้นทางสายจิตวิญญาณอันเนี้ยแบบสวยงามนะคะ แล้วก็ได้รับการสนับสนุนด้วยเนาะ Chariot ค่ะ มันเป็นการเดินทางของคุณนะคะ ต่อจากนี้ แม้ว่ามันจะใช้ระยะเวลาขนาดไหน แต่เชื่อได้ว่าหัวใจมันจะนำทางให้คุณเดินไปในทิศทางที่มันถูกต้องนะคะ แบบไพ่ใบเนี้ยเขาจะเป็นหอยทาก แต่ว่ามันเป็นหอยทากที่มีล้ออะ <laughs> ดูเหมือนมันจะใช้เวลานาน แต่ด้วยความอุตสาหะความพยายามของคุณน่ะ มันจะไปได้ด้วยดีนั่นเองนะคะ The Fool ค่ะ คุณจะได้ค้นพบกับเส้นทางใหม่นะคะ อาจจะเป็นตัวตน เป็นการเริ่มต้นใหม่ ในเส้นทางทางจิตวิญญาณของคุณต่อจากนี้นะ คุณจะได้เดินในเส้นทางที่ไม่เคยค้นพบมาก่อน แต่คุณไม่กลัวนะคะ เส้นทางที่คุณกำลังจะเดินต่อจากนี้ คุณรู้สึกว่าคุณแฮปปี้ แล้วก็สนุกกับการเริ่มต้นทำสิ่งเหล่านั้น คุณอยากจะเอ่อสร้างเส้นทางที่สวยงามให้กับชีวิตของคุณเองนะคะ การเริ่มต้นไม่ได้เป็นสิ่งที่น่ากลัวเลยนะคะ กลับรู้สึกสนุกนะ แล้วก็ enjoy ไปกับมัน ก่อนหน้านี้คุณรู้สึกว่าตัวตนของคุณน่ะเหมือนอยู่ในกรงขังเลยนะคะ เป็นตัวตนที่คุณมีปีกแต่คุณกลัวที่จะออกมา คุณผ่านความกลัวนะคะ คุณผ่านความอึดอัดมาได้แล้ว เหมือนเป็นพลังงานความอึดอัดก่อนหน้านี้ เชื่อได้ว่าการที่คุณผ่านพ้นความอึดอัดต่างๆ ความรู้สึกไม่สบายอกไม่สบายใจนะคะ แล้วคุณใช้ปีกของคุณน่ะในการโบยบินออกมานะ คุณจะรู้สึกว่าจิตใจของคุณเป็นอิสระมากกว่าที่เคยนะคะ ได้ไพ่ King of Wands ค่ะ อืม พอคุณได้ออกมาแล้ว คุณรู้สึกว่าจิตใจของคุณมันถูกปลดล็อกจากเดิมที่คุณกล้าๆกลัวๆหรือว่าไม่กล้าที่จะออกมาจาก comfort zone เดิมของคุณ ณ ตอนนี้ถ้าคุณออกมาแล้ว คุณเป็นอิสระทางความคิด คุณไม่ได้อยู่ในกรอบเดิม คุณไม่ได้อยู่ในกฎเกณฑ์เดิมที่คนอื่นขีดไว้ให้คุณ คุณเลือกที่จะทำตามสิ่งที่คุณปรารถนา และมันเป็นสิ่งที่คุณรักนะคะ สิ่งที่มันเป็นคู่แท้ สิ่งที่มันเป็นแบบ เขาเรียกว่าคู่แท้ทางจิตวิญญาณของคุณนะ คุณรู้ไหมว่าการที่คุณได้ออกมา มีอิสระทางความคิดทำให้คุณได้เติบโตมาเป็นแบบ ราชาไม้เท้า คือคนที่มีความมั่นใจ คนที่มี passion อันสูงกล้านะคะ มีความสนุกกับสิ่งที่ทำ แล้วก็ตื่นเต้นกับเส้นทางใหม่ที่คุณเลือกเดินนะคะ ในเส้นทางที่คุณกำลังจะเลือกเดินต่อจากนี้ เชื่อได้ว่ามันเป็นเส้นทางที่รอคุณไปค้นพบ ทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่ผ่านมา แล้วได้ไพ่ The Lover โอ้โห ไพ่เกี่ยวกับแบบ ความรักความสุขมันขึ้นมาเติมเต็มของคุณน่ะ คุณรู้สึกว่าเส้นทางที่คุณเลือกเดินด้วยโชคชะตาชีวิตที่คุณขีดเองกำหนดเอง ออกมาจากแรงต้านเดิมที่ฝืนคุณคุณฝืนไว้อยู่ ณ ตอนนี้ถ้าคุณไม่ฝืน คุณปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ ปล่อยให้เป็นในแง่ของ ความรู้สึกดั้งเดิมของคุณที่คุณมีความสุขกับมัน คุณจะค้นพบนะคะ สิ่งที่เป็นแบบ ความรักที่แท้จริงจากชีวิตคุณนะคะ เนี่ย คุณได้เจอความรัก คุณได้เจอคู่แท้ คุณได้เจอสิ่งที่ใช่มากๆสำหรับคุณนะคะ อืม Page of Swords ทำให้คุณได้เปิดมุมมองอะไรใหม่ๆในชีวิตนะ ในสิ่งที่คุณริเริ่ม คุณจะได้ถูกเติมเต็มนะคะ ทางด้านความรู้ ด้านสายนี้ที่คุณได้ทดลองทำนะคะ คุณอาจจะไม่เคยผ่านเส้นทางนี้มาก่อน แต่ณวันนี้คุณกล้าที่จะออกกรอบเดิมๆของคุณนะคะ คุณกล้าที่จะเชื่อสัญชาตญาณของตัวเอง มันกลับทำให้คุณได้เรียนรู้ชีวิตมากกว่าที่เคยนะคะ มากกว่าการที่เดินตามกฎเกณฑ์ที่คนอื่นได้สร้างไว้ อืม หนังสือเล่มนี้มันก็เป็นหนังสือที่รอคุณมาเขียนอยู่นะคะ อืม มันเปิดอะไรให้คุณหลายๆอย่าง เราได้ไพ่ Hierophant เห็นไหม หนังสือที่คุณสร้างอะค่ะ สักวันหนึ่งมันก็จะถูกถ่ายทอดไปยังผู้อื่นได้ คุณจะเป็นผู้ให้ให้กับจักรวาลนี้ คุณจะเป็นผู้ให้ให้กับ คนอื่นอีกมากมายหลายๆคนที่เขารอฟังเรื่องราวของคุณอยู่นะคะ อืม เรียกได้ว่า คุณน่ะ ใช้เวลา ทั้งหลาย ในชีวิตของคุณเพื่อที่จะเรียนรู้นะคะ และส่งต่อเรื่องราวดีๆให้กับคนอื่นอีกหลายๆคน สิ่งที่คุณ มีประสบการณ์มานะคะ ความคิดไอเดียนะคะ มันเป็นสิ่งที่คนอื่นเขาก็ปรารถนาที่อยากจะฟัง แล้วถ้าคุณได้ถ่ายทอดออกไปเชื่อได้เลยว่า มันจะมีคุณจะมีแบบ แฟนคลับนะคะ คุณจะมีคนที่เป็นพลังงานเดียวกันกับคุณน่ะเข้ามา support คุณนะ แล้วเขาจะรู้ค่าแล้วเขาจะเห็นคุณค่าของคุณนะคะ ได้ไพ่ Nine of Cups คุณสุดแสนจะมีความสุขในชีวิตนะคะ ในเส้นทางใหม่ที่คุณได้เลือกเดิน คุณมีมีความรู้สึกที่สุขสมบูรณ์มากกว่าที่เคย เขาเรียกว่าเป็น abundance ก็ได้นะคะ เห็นไหมฉากหลังก็คือเป็นแบบดอกไม้ที่สวยงามนานาพันธุ์หลาย ๆ ชนิด คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณไม่ได้ขาดเหลืออะไร คุณมีความสุขมากกว่าที่เคย ต่อจากนี้ชีวิตคุณจะเปล่งประกายนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าชีวิตต่อจากเนี้ยมันจะโรยด้วยดอกไม้นะ มีแต่ดอกไม้หลาย ๆ ชนิดนานาพันธุ์นะคะ เป็นสิ่งที่คุณได้เพาะปลูกขึ้นมาจากมือของคุณเอง จากการที่คุณออกมาจากจุดเดิมๆ comfort zone เดิม ๆ นะคะ อืม แล้วได้ไพ่ Two of Pentacles นะคะ เสี่ยงแค่ไหนนะคะ คุณก็กล้าที่จะเผชิญนะ คุณจะสามารถที่จะปรับตัว คุณจะสามารถที่จะ balance ความรู้สึกนะคะ การกระทำอะไรหลาย ๆ อย่าง คุณสามารถที่จะปรับตัวไปได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ใหม่ของคุณนะคะ ดังนั้นข้อความของคุณในวันนี้เชื่อได้ว่า ขอให้คนที่ฟังอะค่ะ มีความเชื่อมั่นในความรู้สึกรักนะคะ รักตัวเอง รักในสิ่งที่เป็นคุณนะคะ รักในสิ่งที่คุณอยากจะทำ ฟังเสียงหัวใจของคุณนะคะเนี่ย ฟังเข้าไว้นะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าเส้นทางที่มันเป็นความรักของคุณ เส้นทางที่มันเป็นเส้นทางดั้งเดิมของคุณน่ะ มันกำลังรอคุณอยู่นะคะ รอคุณแบบออกมาจากจุดที่คุณกำลังถูกบีบอัดหรือว่ามีแรงต้าน ถ้าวันหนึ่งคุณเอาชนะแรงต้านหรือเอาชนะความรู้สึกฝืนเหล่านี้ไปได้เนี่ย นอกนั้นนะคะมันจะกลายเป็นอิสระแล้วกลายเป็นคำว่า flow และมีความสุขต่อจากนี้นั่นเองเนาะ แล้วนี่ก็อาจจะเป็นข้อความสำคัญถึงคุณในวันนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้ฝากกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะ